สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับครูแปรเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปทำงานเนาะวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ห้านะคะ วันเสาร์ที่ห้ากันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ รายงานจากประเทศรัสเวียนะคะ เมืองลิก้านะคะ วันนี้ท้องฟ้ามีเมฆ <laughs> มีเมฆปานกลางนะคะ คาดว่าช่วงบ่ายๆอาจจะมีฝนก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้อากาศกำลังเย็นสบายนะคะ ช่วงนี้ก็ที่เมืองลิก้านะคะ ให้ดูนะคะว่าตอนนี้ใบไม้เริ่มร่วงแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของสวนสาธารณะที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านของแปนนะคะ ใกล้ๆที่พักแปนนะคะ ก็จะมีใบไม้เริ่มร่วงลงมาแล้วนะคะ บางทีก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาเอารถมากวาดใบไม้เนาะอ้าวแต่วันนี้วันเสาร์สงสัยยังไม่มานะคะ <laughs> ก็คลิปนี้ไปไวมาไวนะคะ เพราะว่าวันนี้ไปออกมาสายนะคะ ช่วงเช้าก็เรียนรู้นะคะอ่าสิ่งหนึ่งที่แปจะทำคือช่วงเช้าทุกวันเนี่ยแปจะ ฟังนะคะ ไม่ว่าจะฟัง สาระความรู้นะคะอ่าอย่างเมื่อเช้าแปก็ดูรายการของคุณเปอร์นะคะ เกี่ยวกับ เรื่องบิตคอยน์ของคุณคุณท็อปจิรายุทธนะคะ ก็ฟังเป็นความรู้ไว้เนาะแล้วก็มาฟังคลิป ความรู้ของอคุณสิทธิชัยหยุ่นนะคะ ก็แปจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความรู้นะคะ แปจะบอกว่าถ้าเรามีเวลาให้เราอ่านหนังสือนะคะ เพราะว่าการอ่านหนังสือเนี่ยหนึ่งสมาธิของเรามันก็จะไปจดจ่ออยู่ที่อ่าหนังสือเนาะเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งนะแต่ถ้าเราไม่มีเวลาล่ะ เราไม่มีเวลาที่จะมานั่งอ่านหนังสือนะคะ บางทีเราก็อยากทำนู่นทำนี่ด้วยทำยังไงคุณแปรเราเกิดในยุคที่อ่าอินเทอร์เน็ตนะคะอินเทอร์เน็ตเข้าถึงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการฟังนะคะ การฟัง e-booking นะคะ มีสาระมากมายนะคะ คุณไป search หาคุณอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ เขาจะมีคนอ่านนะคะ อ่านเป็นหนังสือเสียงนะคะ ให้เราฟังนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสนใจเรื่องไหนเราก็ไปฟังได้นะคะ ในอ่า e-booking ที่ไปฟังที่ไปฟังอ่าเรื่อยๆนะคะ ทุกเดือนไปจะต้องฟังให้ได้อย่างน้อยหนึ่งรอบนั่นก็คืออ่าพ่อรวยสอนลูกนะคะอ่า พ่อพ่อรวยสอนลูกนะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงที่ไปฟังบ่อยๆคือใครขโมยชีสของฉันไปนะคะ แล้วก็กินกบตัวนั้นซะ ลองไปหาดูนะคะ กินกบตัวนั้นซะ จูบกบตัวนั้นซะนะคะ เป็นหนังสือหนังสือเสียงนะคะของคุณไบรอันเคซี่นะคะ ฟังให้ได้อย่างน้อยเดือนละหนึ่งรอบนะคะ ทุกอย่างที่แปลพูดมานะคะ อาจจะไม่ได้ฟังทุกหมายถึงว่าอาจจะฟังวันละครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้อย่างน้อยเดือนละเดือนละหนึ่งรอบนะ สิ่งเหล่านี้ ถ้าการที่เราพูดออกมา การที่เราพูดออกมาให้ผู้คนได้รู้ สิ่งที่เราพูดออกมาคือเป็นความรู้ที่เรามีอยู่แล้ว เป็นคลังสมองที่เราเก็บบันทึกไว้และเราพูดออกมา แต่การฟัง นะคะ คือการพูดออกมาให้ผู้คนรู้แบ่งปันความรู้ให้คนอื่นน่ะ เป็นคลังความรู้เก่าของเราที่เรามีอยู่แล้ว อาจจะพูดมาตั้งแต่ความรู้ตั้งแต่เด็กๆ หรือเป็นประสบการณ์ มันก็เป็นความรู้เป็นประสบการณ์ที่เราเก็บไว้เป็นสตอรี่ที่เราเก็บไว้ใช่ไหมคะ การ พูดออกมาเป็นความรู้เก่าที่เรารู้นะ แต่การฟังการที่เราฟังเนี่ยนะคะเป็นความรู้ใหม่นะคะ เพราะฉะนั้น ให้คุณไปฟังเรื่องที่คุณสนใจนะ ถ้าคุณสนใจในเรื่องของจิตวิทยา คุณก็ไปหาฟังคนที่เขาพูดในเรื่องของจิตวิทยานะคะ อย่างเช่นคุณไบรอันเคซี่หรือ หนังสืออะไรที่มันเกี่ยวกับจิตวิทยาคุณขุนเขาอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณสนใจอยากพูดให้มีเสน่ห์นะคะ ก็ไปติดต่อไปไปติดตามอ่าอ่า อาจารย์จตุพลอย่างนี้ค่ะ อาจารย์จตุพลจะเป็นมาตรที่แบบพูดพูดสุขุมนะคะ พูดแบบน่าฟังมีจังหวะจะโคนนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจ เรื่องไหนเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คุณอยากพัฒนาให้คุณฟังนะคะ ฟังเยอะๆเลยนะคะ วันหนึ่งอย่างน้อย ให้ฟังเลยค่ะ ว่างตอนไหนเอาหูฟัง ป้าจะบอกว่าถ้าเราไม่ฟังหนังสือเสียงดีๆ เราก็ได้ยินเสียงคนอื่นอยู่ดีค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น ให้สมองเราหรือว่าหูเราเนี่ย ได้ฟังสิ่งดีๆ อย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะคะ ว่างปุ๊บก็หยิบมาฟังนะคะ แต่มันก็ต้องมีช่วงเวลาที่เราไปคุยกับคนอื่น เสวนากับคนอื่น อันนี้ก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้องนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่พวงเพชร สวัสดีค่ะ คุณพี่จันตานะคะ เมื่อวานนี้แปก็แชร์คลิปของคุณแม่พวงเพชรแล้วนะคะ คลิปนี้คุณแม่พูดดีมากเลยนะคะ คุณแม่พูดเป็นธรรมชาติมากนะคะ ไม่ไม่อายแล้วไม่เขินแล้วนะคะ แล้วก็อ่า เป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ ที่หมอนวดไทยรุ่นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่น้อยคนนักที่จะออกมาแบ่งปัน แล้วก็เก่งในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งคุณแม่ก็ทำได้ดีมากนะคะ คลิปหมอนอุ่นสมุนไพรพวงเพชรนะคะ ไปก็เลยแชร์ให้นะคะ แชร์ให้หลายกลุ่มแล้ว เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็เตรียมรับลูกค้าปังๆได้เลยค่ะ <laughs> นะคะ ส่วนคุณพี่จันตานะคะ แปก็แชร์ให้แล้วนะคะอ่าที่นอนตะแคงนะนอนกึ่งอ่าเวลาไปให้ลูกค้านอนตะแคงไปจะทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเรานอนลักษณะของอ่าทับแขนนะคะ ถ้านอนนานๆลูกค้าจะชาแขนนะคะ แปจะให้ลูกลองลองเอาไปปรับใช้ก็ได้ค่ะ พี่พี่จันตานะคะ คือลองให้ลูกค้าเอาแขนมาข้างหลังเลยค่ะ คือนอนนอนคว่ำก่อน แล้วก็ให้เขาตะแคงอีกแขนข้างหนึ่งก็ให้เขาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาข้างบนนะคะ หมายถึงว่าเขานอนคว่ำเสร็จก็ให้เขาตะแคงนะ แล้วก็เอาแขนด้านหนึ่งขึ้นมาข้างบน แต่อีกแขนด้านหนึ่งก็ยังอยู่ข้างหลังนะคะ แขนด้านนี้ทำยังไงมันจะเป็นอ่ามันจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ มันจะมีรอยช่องว่างอยู่ให้เราใช้หมอนกลมๆเล็กๆนะคะมาสอดไว้ที่ใต้ใต้แขนไว้ตรงนี้นะคะเพื่อรองรับน้ำหนักนั่นเองนะคะแล้วก็ขาเขาด้านด้านด้านนี้นะคะด้านที่แขนยกขึ้นอ่ะก็ให้เขางอขึ้นมาแล้วเราก็ใช้หมอนหมอนใบใหญ่ๆนะคะให้เขาเกยไว้ลักษณะเหมือนเรานอนกอดหมอนข้างนะคะแต่ว่าแขนข้างนี้ก็คือให้อยู่ข้างหลังนะคะอยู่ข้างหลังไปเลยไม่ไม่เอามานอนทับไว้อย่างนี้นะคะเพราะว่าไปเคยให้ลูกค้าทำนอนทับอย่างนี้นานๆลูกค้าจะแขนชานะคะแปก็เลยแก้โดยการให้เอามาไว้ข้างหลังลักษณะแบบนี้ลูกค้าจะนอนได้เป็นแบบ ครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีเลยนะคะแบบหลับเลยแบบชนิดว่าไม่ไม่ไม่ปลุกให้ตื่นก็ไม่ตื่นเลยนะคะแต่ถ้าเรานอนให้ลูกค้านอนทับแขนอย่างนี้นานๆนะคะลูกค้าจะแขนชานะคะก็ลองเอาไปปรับเปลี่ยนใช้ดูนะคะอันนี้เป็นคำแนะนำนะคะแต่ถ้าคิดว่าเอออย่างนี้ถนัดนะเตียงเตียงมันไม่เหมือนกันเนาะถ้าคิดว่าลักษณะของที่พี่ทันตาทำมันโอเคก็ไม่เป็นไรอันนี้เราแบ่งปันเราแชร์ประสบการณ์กันเนาะโอเคนะคะวันนี้ไปมาแบ่งปันในเรื่องของบุคคลสี่ประเภทนะคะบุคคลสี่ประเภทหมายถึงว่าเกี่ยวกับงานนะคะเกี่ยวกับงานนะคะไม่ได้ลักษณะเหมือนไม่ได้บอกว่าเป็นเอ่อเป็นทาสเป็นอ่านิสัยเป็นอะไรไม่ใช่นะคะบุคคลสี่ประเภทในที่นี้คือเกี่ยวกับงานนะคะประเภทที่หนึ่งคือ ประเภทนี้จะไม่จะจะว่างมากนะคะ <laughs> ว่างมากนะคะประเภทที่หนึ่งคือกลุ่มคนที่ตกงานนะคะ <laughs> กลุ่มคนกลุ่มนี้จะว่างมากนะคะเพราะว่าเขาไม่มีไม่ได้ทำงานเนาะแต่ว่า กลุ่มคนกลุ่มที่ตกงานนะคะก็จะไม่มีเงินใช่ไหมคะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำงานแต่เขาจะมีเวลาเยอะมาก แต่ในทางตรงข้ามคือเขาก็จะไม่มีเงินเพราะฉะนั้นเวลาเขาไม่มีเงินเขาก็จะไปซื้อ อ่าความสุขให้กับชีวิตเขาอย่างเช่นไปท่องเที่ยวก็ไม่ได้ไปซื้ออาหารทานดีๆก็ไม่ได้หรืออยากได้สิ่งอะไรที่เขาแบบต้องการก็ไม่ได้เพราะเขาไม่มีอ่าไม่มีเงินนะคะแล้วก็ไม่ได้ท่องเที่ยวด้วยแต่เขาจะมีเวลาเยอะนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่แปรจะเอามาพูดเปรียบเทียบคนสี่ประเภทนี้คือเงินการท่องเที่ยวแล้วก็ เวลานะคะ อ่ากลุ่มที่สองคืออะไรกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ตกงานจะมีเวลาเยอะมากแต่ไม่ได้ท่องเที่ยวแล้วก็ไม่มีเงินนะคะกลุ่มที่สองคือพนักงานบริษัทพนักงานบริษัทเนี่ยอย่างเช่นไปเคยทำงานอ่าบริษัทโซนี่เนี่ย อ่าประมาณตีสี่ไปต้องตื่นแล้วค่ะตื่นแล้วก็มาอาบน้ำนะคะอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ตีห้าเนี่ยก็ก็ต้องเดินออกมาที่ปากซอยเพื่อมารอรถนะคะประมาณหกโมงเช้ารถก็จะมารับเราไปที่นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคนะคะเพราะว่าตอนนั้นโซนี่อยู่ที่นิคมอุตสาหอุตสาหกรรมไฮเทคที่ อยุธยาเนาะ อ่าเจ็ดโมงเช้าเนี่ยคือต้องไปถึงแล้วก็กินข้าวกินกินข้าวที่โรงอาหารนะคะแล้วก็เข้างานนะคะคือรูดบัตรเข้างานนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จึงเวลาทั้งหมดก็เลยไปอยู่ที่ที่บริษัทนะคะเวลาในที่นี้คือเราก็จะไม่มีเวลาให้กับตัวเองนะคะเวลาทั้งหมดเราก็จะไปอยู่กับบริษัทนะคะ อ่าเริ่มตั้งแต่เดินทางไปนะคะแล้วอยู่กับกับที่ทำงานอีกบางคนก็ทำ โอ ที อีกนะคะแล้วก็ช่วงเดินทางกลับอีกแม้ว่าเราจะทำงานแปดชั่วโมงก็จริงแต่ว่าเดินทางไปเดินทางกลับเนี่ยรวมๆแล้วก็อย่างน้อยสิบสองชั่วโมงแล้วค่ะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นพนักงานพนักงานบริษัทเนี่ยที่เป็นหรือว่าที่เป็นพนักงานประจำเนี่ย ก็เลยจะไม่ค่อยมีเวลานะคะไม่ค่อยได้ไปท่องเที่ยวที่ไหนเพราะเขาไม่มีเวลาแต่คนกลุ่มนี้จะมีเงินนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นวันไหนที่หยุดนะคะวันไหนที่หยุดอย่างวันหยุดอ่าวันหยุดเนี่ยเขาก็จะไปช็อปกระจายเลยนะคะ เพราะเขาเก็บกดมากนะคะแล้วก็ อ่าแล้วก็ไปจะแชร์ว่าพนักงานที่เป็นพนักงานโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาจะไม่ให้แต่งหน้านะคะแม้กระทั่งทาแป้งทาแป้งอ่าทาแป้งฝุ่นเขาก็ไม่ให้ทานะคะเพราะว่าถ้ามันร่วงลงไปแผ่นบอร์ดหรือว่าแผ่น วงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับ มันช็อตนะคะทีนี้นักพนักงานก็จะเก็บกดมากเลยนะคะพอหลังเลิกงานก็จะเข้าห้องน้ำแต่งหน้าแต่งตากัน <laughs> แต่ก็ไม่เข้าใจว่าจะกลับบ้านแล้วจะแต่งทำไมนะคะแต่ว่าอย่างว่านั่นแหละค่ะเขาก็อยากสวยเนาะพอลงรถอ่าพอไปถึงปากซอยลงรถเสร็จเขาก็จะเดินช้อปปิ้งเดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าก็จะประมาณนั้นแหละค่ะพอถึงห้องก็ล้างหน้าออกอะไรประมาณนี้นะคะเป็นความเก็บกดของพนักงานอ่าบริษัทพนักงานโรงงานอุตสาหกรรมนะคะอ่าโอเคทีนี้ก็พนักงานพนักงานประจำก็จะไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยได้ท่องเที่ยวใช่ไหมคะจะได้ท่องเที่ยวใหญ่ๆอีกทีก็คือบริษัทจัดทริปบริษัทพาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะปีหนึ่งก็อาจจะได้ไปสักครั้งหนึ่งนะคะแต่คนกลุ่มนี้จะมีเงินนะคะ อ่ากลุ่มที่สองคือคนประเภทกลุ่มที่อ่าประเภทกลุ่มที่สามคือ ประเภทที่ทำงานอิสระนะคะอิสระคือไม่ อ่าไม่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่เป็นประจำนะไม่เป็นประจำ คือจะไปทำตรงไหนก็ได้นะคะกลุ่มนี้ ก็จะได้ท่องเที่ยวด้วยนะคะเพราะเพราะบางทีเขาก็จะเดินทางไปที่โน่นที่นี่นะเขาก็จะได้ท่องเที่ยวด้วยและคนกลุ่มนี้ก็จะมีเงินด้วยนะคะแต่ไม่ค่อยมีเวลาให้ตัวเองนะคะเพราะว่าเวลาทั้งหมดจะไปเสียกับการเดินทางนะคะไปเสียกับการเดินทางแต่คนกลุ่มนี้ก็จะได้ท่องเที่ยวบางทีไปที่โน่นที่นี่เขาก็จะได้ท่องเที่ยวแล้วก็มีเงินด้วยนะคะแล้วกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะกลุ่มนี้จะมีทุกอย่างเลยค่ะมีเงินนะอันนี้พูดถึงคนที่ประสบความสำเร็จนะ <laughs> ไม่พูดถึงคนที่อ่ากำลังแบบเออล่อแร่อะไรไม่พูดถึงนะอันนี้คือ คนกลุ่มนี้ก็ที่เป็นเจ้าของธุรกิจเขาจะมีเวลานะมีเวลาได้ท่องเที่ยวแล้วก็ เขาก็จะมีเงินด้วยนะคะโอเคไหมทีนี้ แปจะบอกว่าแปจะเทียบระหว่างคนที่เป็น เป็นพนักงานหรือเป็นลูกจ้างหรือเป็นพนักงานเงินเดือนเนี่ยค่ะคือต่อให้คุณ อ่าจะจะว่ายังไงนะคือทางทางบ้านแปรมีทั้งมีทั้งเขาเรียกว่าอะไรนะแปรน่ะมาเป็นพนักงานใช่ไหมแต่สามีแปรน่ะเขาก็ทำสวนเนาะการที่เขาทำสวนก็คือเขาก็จะเป็นเจ้านายตัวเองเนาะเขาก็จะไม่มีเจ้านายเพราะฉะนั้นแต่รายได้ของเขาเน่ะเป็นรายได้รายปีนะคะคือขายลำไยทีก็จะได้ทีหนึ่งแต่ว่าพอเขาขายทีหนึ่งน่ะเขาก็ได้เยอะกว่าแปรทั้งปีอีกนะแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงนะคะในความที่เขาได้เยอะนะเขาก็ต้องเสี่ยงนะถ้าปีนี้เขาราดสารแล้วลำไยไม่ออกดอกปีนั้นก็จบจบเลยนะคะ <laughs> ต้องรอปีหน้านะคะมันก็จะเสียเวลาไปนะคะแต่ว่า ช่วงที่เขาทำให้ลำไยออกดอกจนกระทั่งเก็บส่งโรงงานได้เนี่ยนะคะเป็นลำไยนอกฤดูนะเก็บส่งโรงงานของประเทศจีนได้เนี่ย ใช้เวลาประมาณหกเดือนนะอันนี้คือช่วงที่เขาออกดอกออกผลนะคะจนเก็บไปขายได้นี่ใช้เวลาหกเดือนและช่วงนั้นแหละเวลาหกเดือนนั่นแหละก็คือช่วงฟื้นฟูบำรุงต้นบำรุงรากบำรุงดินนะคะเพื่อที่จะปรับปรุงเตรียมต้นเขาในปีต่อไปแต่ว่าช่วงที่เขาทำจริงๆคือหกเดือนน่ะปาจะบอกว่า <laughs> เขาได้เยอะเขาได้คือถ้าปีไหนเขาได้เยอะๆนะคะเขาได้เยอะกว่าแปประมาณ สี่ถึงห้า เท่านะคะสมมติว่าแปมาทำงานเมืองนอกแปมีรายได้อยู่ที่ปีละ สามแสนนะคะเขาได้เยอะกว่าแป สามถึงห้า เท่าเลยนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะอันนี้มันก็แต่ว่าเขาก็ต้องมีความเสี่ยงด้วยนะคะงานเขาก็หนักด้วยแล้วก็ก็เสี่ยงกับตรงที่ว่าถ้าปีไหนลำไยไม่ออกดอกเขาก็จบข่าวนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้ทำไมปะถึง มาทำเป็นอ่ะปะก็จะให้ดูว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการคือเขาต้องเสี่ยงนะคะเขาต้องลุ้นเขาต้องกล้านะคะกล้ากล้าลงทุนกล้าตัดสินใจเขาก็เลยกล้าที่จะได้รับสิ่งดีๆนะคะแต่ทีนี้แปมาเป็นพนักงานเงินเดือนนะหมายถึงว่ารายรายได้ของแปจะออกทุกทุกเดือนนะคะอ่าทีนี้ ตรงนี้ ตรงนี้จะบอกว่าไม่เสี่ยงนะคะก็เสี่ยงเหมือนกันนะ อ่ายังไงข้อดีของการเป็นพนักงานเงินเดือนคือพอสิ้นเดือนเราก็จะได้ใช่ไหมเราก็จะได้ได้ทุกเดือนได้ทุกเดือนได้ทุกเดือนมันก็จะเป็นความอุ่นใจแต่ว่าข้อเสียของการเป็นพนักงานเงินเดือนคือ คุณต้องทำ เท่าไหร่คุณถึงจะเติบโตนะคะอย่าลืมว่าอ่าการเป็นพนักงานเนี่ยมันก็เหมือนคุณไปปลูกไปปลูกต้นไม้ในที่ของคนอื่นนะ อ่าคุณปลูกเสร็จคุณก็ได้เก็บกินผล แต่ถ้าวันหนึ่งเขาเลิกจ้างนะหรือว่าเขาตัดต้นอ่าแอปเปิลทิ้งหรือว่าเขาไม่ให้คุณกินเขาไล่คุณออกอย่างเงี้ย ต้นไม้ที่คุณปลูกไว้ในที่ของเขานะมันก็เป็นของเขานะคะมันก็เจริญเติบโตในที่ของเขานะคะ เพราะฉะนั้นการเป็นพนักงานนะถามว่าดีไหมดีตรงที่ว่าหนึ่งคุณไม่ต้องลงทุนมากคุณไม่ต้องเสี่ยงในการที่จะ หาเงินมาลงทุนนะคะแต่ว่าข้อเสียนั่นแหละค่ะต่อให้คุณทำไปตลอดชีวิตนะคะคุณก็ไม่รวยนะคะการเป็นพนักงานเงินเดือนคุณไม่รวยนะคะกว่าคุณก็จะมีกินไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเลิกจ้างหรือว่าจนกว่าบริษัทเขาจะ ไม่อยู่แล้วปิดไปอะไรอย่างนี้นะคะทีนี้ ข้อจำกัดของการเป็นพนักงานมันก็มีอยู่ตรงที่ว่าหนึ่งถ้าร่างกายคุณเสื่อมถอยสามารถไม่สามารถทำงานนวดให้เขาได้เขาก็ไม่จ้างหรือต่อให้คุณยังแข็งแรงอยู่แต่ว่าอายุคุณเพิ่มขึ้นสังเกตไหมคะ หลายๆที่เขาจะกำจัดเออเขาเรียกว่าอะไรนะจำกัดอายุนะคะว่ารับถึงอ่าสี่สิบนะคะเขารับถึงแค่พนักงานอ่าถึงสี่สิบพี่พี่แนนสังเกตดูไหมว่าอ่าไม่ว่าจะเป็นร้านนวดหรือว่าร้านสปาเนี่ยเขาจะกำหนดอายุนะคะถึงอายุประมาณไม่เกินสี่สิบนะคะโดยส่วนใหญ่นะคะน้อยมากที่เขาจะบอกว่า รับคนที่มีประสบการณ์อายุเท่าไหร่ไม่เกี่ยงอันนี้หาน้อยมากเลยนะคะ แต่จะบอกว่าอาชีพนวดไทยเนี่ยยิ่งคุณทำนานและคุณหมายถึงว่าอายุงานของคุณนานยิ่งทำคุณก็ยิ่งเก่งฝีมือคุณก็ยิ่งอ่ายิ่งอ่า เขาเรียกอะไรนะกดกดแล้วแบบตรงเส้นตรงจุดน่ะ ยิ่งคุณอยู่บนเส้นทางนี้นานคุณจะจะยิ่งเก่งแต่เจ้าของกิจการ <laughs> เขาไม่ได้มองอย่างนั้นนะคะเขามองแค่ว่า ใครก็ได้จ้างใครก็ได้ทำงานนวดนะคะเพราะฉะนั้นพูดตรงๆคือเขาก็อยากได้คนที่เขา control ได้นะคะไม่ใช่ว่ามาแล้วแบบ อ่ามันจะเป็นข้อเสียของพนักงานที่อายุเยอะๆนะคะคือเขาให้ช่วยทำงานอะไรในร้านก็ไม่ทำนะคะถือว่าตัวเองมาเป็นพนักงานไม่ได้มาเป็นคนอ่าคนใช้อะไรประมาณนี้ <laughs> แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเขาให้เราทำงานมันก็ดีแล้วนะคะเพราะถ้าคุณยังไม่ไม่มีร้านเป็นของตัวเองนะเพราะว่ามันเป็นคือบางทีแป๊กก็เคยไปทำงานนะไปช่วยพี่เขาอยู่ที่อ่าอ่าเขาเรียกอะไรพังงาเนาะอำเภอตะกั่วตะกั่วอืมตะกั่วทุ่งอะค่ะ พี่เขาก็ซักผ้าเองนะคะจังหวะที่เขาซักผ้าเราว่างเราก็ไปช่วยเนาะอ่าจริงๆแกพี่เขาก็ไม่ให้ทำนะแต่ว่าก็มีอันนึงที่เราจะต้องผัดกันทำคืออ่าถูร้านตอนเช้าก็ทำความสะอาดร้านนะคะอันนี้อันนี้เป็นงานที่แปจะต้องช่วยอยู่แล้วแต่ว่าซักผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่เขาไม่ให้ช่วยแต่บางทีเราจังหวะเราว่างนะมันก็รู้สึกกระดากอายนะเจ้านายซักผ้าแล้วเรานั่งอยู่เฉยๆเราก็ต้องช่วยใช่ไหมคะอ่ามันเป็นน้ำใจเนาะเออถ้าเราไปอยู่กับเจ้านายแล้วเขาไม่มีคนอื่นเลยมีเราคนเดียวหรือมีแค่สองสามคนอย่างเงี้ยเราก็ต้องช่วยกันนะคะกรณีที่เราเป็นพนักงานนะทีนี้ถ้า ถ้าวันหนึ่งเราไปเป็นเจ้าของกิจการเราก็ต้องอยากได้พนักงานดีๆนะเก่งๆมีประสบการณ์ยิ่งทำงานนานมีประสบการณ์แล้วก็ยิ่งอยากได้แต่อย่าลืมว่าพนักงานที่เขาเก่งเขามีประสบการณ์เขาก็จะมี อ่าเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกร้องเยอะนะคะ <laughs> เขาก็จะอยากได้อ่าอยากได้ค่าแรงเยอะๆอันนี้เราพร้อมจ่ายไหมอันนี้เราก็ต้องมาดูกันนะคะโอเคไหมวันนี้ไปมาแบ่งปันในความรู้เรื่องของบุคคลสี่ประเภทนะคะคือถ้าคุณเป็นคนที่ว่างงานอยู่นะคะพี่แนน <laughs> ว่างงานอยู่คุณก็จะมีเวลาเยอะมากแต่คุณจะไม่ค่อยได้ท่องเที่ยวนะคะเพราะคุณไม่มีตังค์นะแล้วก็ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำนะคุณจะมีตังค์แต่คุณจะไม่มีเวลาไม่มีไม่ได้ท่องเที่ยวนะคะแต่ถ้าคุณเป็นพนักงานอิสระหมายถึงว่าคุณทำงานอิสระหมายถึงว่าคุณทำงานแต่คุณทำได้ทุกที่นะคุณก็จะมีมีเงินด้วยได้ท่องเที่ยวด้วยแต่คุณจะไม่ค่อยมีเวลานะคะหมายถึงไม่มีเวลาให้ตัวเองนะคะคุณก็จะเสียเวลาไปกับการเดินทางแต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของเจ้าของธุรกิจแล้วคุณประสบความสำเร็จคุณจะมีทั้งเวลามีทั้งเงินมีทั้งได้ไปท่องเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะคะก็อยากให้ทุกคนทำอะไรก็ได้ที่เป็นกิจการของตัวเองนะคะทำเล็กๆก็ได้นะคะอย่างตอนนี้พี่แนนนะไปเห็นพี่แนนมาทำขายอะไรนะธุรกิจใช่ไหมทำธุรกิจเจเนสใช่ไหมคะอ่าก็ยินดีด้วยนะคะเพราะว่าธุรกิจนี้เป็นของอ่า คนอเมริกันนะคะคนอเมริกาก็มา มามาเมืองไทยในรุ่นของอ่าพี่อะไรนะแฟนของคุณที่เป็นดารานะคะ <laughs> สวยๆนะคุณกบนะ <laughs> เออนั่นแหละสามีเขานะคะเป็นคนนำเข้ามานะคะแล้วก็อันนี้ธุรกิจนี้น้องสาวแปก็ทำอยู่นะคะอยู่ในสายของพี่พี่จิรัตน์เนาะพี่จิรัตน์ น้องสาวไปอยู่สายพี่จิรัตน์นะคะอ่าแล้วก็ ตอนนี้แปก็เริ่มมามาเหมือนเรียนรู้ ธุรกิจอันนึงเหมือนกันนะคะซึ่งตอนนี้แปก็เริ่มโพสต์โพสต์ออกไปบ้างแล้วนะคะแล้วก็แปอยากแนะนำพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะให้คุณ อ่าหานอกจากงานประจำแล้วให้คุณเรียนรู้ในการที่จะอ่าให้ตัวเองมีรายได้หลายทางนะคะอย่างคุณมีร้านนวดคุณก็หาผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับนวดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะคะผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับความสวยความงามใบหน้านะคะหรือว่า product อะไรที่มันเกี่ยวกับงานของเรามาจำหน่ายบ้างก็ได้นะคะหรืออาจจะนำสินค้าจากเมืองไทยที่เป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยนะคะเป็นผ้าไทยเป็นอะไรที่เกี่ยวกับไทยๆมาวางขายที่ร้านเล็กๆนี่น้อยก็น่าจะได้นะคะก็คือว่าหนึ่งละ อ่าเป็นการสร้างรายได้หลายทางนะคะอ่าจริงๆแล้วการสร้างรายได้อะมันมีตั้งเยอะตั้งแยะนะคะให้เราไปหาดูว่าสิ่งไหนเราชอบเราถนัดนะคะอย่างไปเห็นน้องอ่าน้องน้องด้านะคะที่ที่สเปนใช่ไหมน้องด้าเขาก็อาหารไทยด้วยนะคะเขาก็ทำแจกลูกค้าด้วยไม่แน่ถ้าวันหนึ่งน้องด้าเขาค้นพบว่าจริงๆแล้วเขาชอบทำอาหารนะคะเขาก็อาจจะไปเปิดกิจการทำร้านอาหารด้วยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงไทยนะคะทั้งเก่งทั้งสวยนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นให้เราเป็นผู้หญิงที่ สามารถนำครอบครัวได้นะคะ อย่างครอบครัวของแปน่ะอ่าแปก็ช่วยสามีทำงานนะคะ แต่ว่าสามีเขาก็ทำหน้าที่แม่แทนแปนะคะ คือเขาก็เลี้ยงลูกให้แปตั้งแต่ตอนที่แปมาจากเมืองไทยลูกแปอายุสี่ขวบนะคะ เขาก็เลี้ยงทำหน้าที่ตรงนี้แทนแปนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสามี ถ้าคุณอยากให้ภรรยาคุณช่วยทำงานช่วยหาเงิน คุณก็ต้องทำหน้าที่นั้นแทนเขาด้วยนะคะ ในการเลี้ยงลูกอบรมลูกแทนเขาอ่าทำหน้าที่แม่แทนเขานะคะ โอเคไหม สำหรับคลิปนี้ อืมอ๋อไปป้อนข้าวให้คุณพ่อก่อนนะคะ ค่ะตามสบายค่ะ เดี๋ยวแปก็จะจบไลฟ์แล้วค่ะพี่แนนนะคะเพราะแปต้องไปทำงานนะคะ โอเค ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ ที่นี่ก็แดดกำลังส่องหน้านะคะกำลังได้รับพลังงานดีๆนะคะ ได้รับพลังงานจากธรรมชาตินะคะ โอเค ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะ ด้วยรักและห่วงใยจากใจครูแปสวัสดีค่ะ